หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมะยัง ภะคะวา พาราณสิยัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระโข ภะคะวา ปัญจะวัคคิเย ภิกขุ อามันเตสิ ทเวเม ภิกขเว อันตา ปัพพะชิเตนะ นะเส วิตัพพา โย จายัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปถุชชะนิโก อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต โย จายัง อัตตะกิละมะถานุ โยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปะคัมมะ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตะถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธยา สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมา จะสา ภิกขะเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุ กะระณี ญาณกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมา กัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขเว มัชฌิมา ปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธยา ภิมานยะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจะ ชาติปิ ทุกขา ชราปิ ทุกขา มรณปิทุกขัง โสกปริปิ โสกปริเทวทุกข โทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิ สัมปโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปปโยโคทุกโข ยัมปิฉัง นะ ละภะติ ตัมปิทุกขัง สังขิตเตนะ ปัญจุ ทาปาทานะขันธา ทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคะสหคตา ตัตระ ตัตราภิ นันทินี เสยยะ ถีนัง ถีทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง โย ตัสสาเยวะ ตัณหายะ อเสสะ วิราคะนิโรโธ จาโค ปฏิ นิสสโค มุตติ อนาลโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทา อริยสัจจัง อะยะเวเมวะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโข เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมา กัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขัง อริย สัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิ วิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิตังโข ปะ นิทังทุกโขทุกขัง อริยสัจจัง ปริญเญยันติ เม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุ เตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริ ญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขมสุทโย อริย สัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุส สุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทัง ทุกขม มุทโย อริยสัจจัง ปหาตพันติเม ภิกวะภิกขเว ปุพ เพ อะนะนุส สุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิ ญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหินันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุ เตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปาทิ อิทังทุกขนิโรโธ อริย สัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุส สุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิปัญญาณัง อุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิ อาโลโก อุทปทิ ตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะ นุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทปทิ ญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิตังโข ปนิทังสุขังนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุง อุทปทิ ญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิ อิทังทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อ นะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุป ทา อุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิ อาโลโกอุทปทิตังโข ปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิ ญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิ อาโลโก อุทปทิตังโข ปนิทัง ทุกขนิ โรค คามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนะนุส สุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปทิญาณังอุทปทิปัญญาอุทปทิวิชชาอุทปทิอาโลโก อุทปทิ ยวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ ตะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวันตัง ทวทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสเสนังเทสนัง นะวินะสุวิสุทธัง อโหสิเนวะ ตาวาหัง ภิกขเว สะเทวะเกโลเก สมาระเก สพรัหมเก สสมณพราหมณิยา ปชายะ สเทวนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ยะโต จะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตตัง ทวทสาการัง ยะถาภูตัง ญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอสิ อโหสิ อัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเก สมารเก สพรหมเก สัสสมณพราหมณิยา ปชายะ สเทว มนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจัญญาสิง ญาณัจจะปนะเมทัสสนัง อุทปาทิง อกุปภาเมวิมุตติ อายมันติชาติ นัตถิ ธานิ ปุนัพพโวติ อิทมะโวจะ ภควา อัตมนาปัจจ วัคคิยา ภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินัน ทุง อิมัสมิจจะปนะเวยากรณสมิง พัญญ มาเนย อายสมโตโกณฑัญญัสสะ วิระชัง วีตมะลังธัมมจักขุง อุทปาทิ ยังกิจจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภ ควตาธัมมจักเกกุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณ สิยัง อิติปะนะ เตนะ มิค ทาเย อนุตตรังธัมมจักกังปวันติตัง อป ติวัตติยัง สมเนนะวา พรัมมเนนะ วาเทเวนะ วา มาเรนะวาพรัมนา วา เกนะจิวาโล กัสมินติง กัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทเท มนุสสาเวสุง จตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงนาสังเทวานัง สัทธัง สุตวายามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตังวา ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธมนุส สาเวสุง นิมมานตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมิตวสตสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปร นิมิตวสตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา พรหมกายิ กาเทวาสัทธม นุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณ สิยัง อิสิปตะเนมิค ทาเย อนุตตรัง ธัมม จักกัง ปวันติตังอปติวัตติยัง สมเนนะวาพรหมเนนะ วาเทเวนะวา มาเรนะวา พรหมุ นาวาเกนจิวาโลกัสมิติงมิติอิติหะ เตนะ คะเนนะ เตนะ มุหุเตนะ ยาวะพรหมโลกา สัทโธอัพ ภุคัจฉิ อายัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอลาโร โอภาโส โลเกปตุ ระโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภา วัง อัฏฐโขภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญ อัญญาสิ วะตะโพ โกณฑัญโญติ อิติ หิทัง อายสมะโต โกณฑัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญ ตเววะ นามัง อโหสีติ เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคลานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหัง ปโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุ โนทีปัง กะเรเทโวสุโปเสถิ กิจจิ กิญจิเทโวเย สักโก ปัชฌัง ทัสมิง กินเนวา ทัตตาปิยัง กัญญะกันตัง สาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนานะเย มณีจินดาปิยังจะ ธนัง สัพเพชนา พหูชนา ปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสะเมนตุเต สักกาตวาธัมมรัตนัง โอสถัง อุทธมังวรัง ปริลาโหปสะมานัง มะนัง ธัมมะเตเชนะโสทินา นิสันตุภัททวาสัพเพ พยาวูปสเมนตุเต สกตวาสังฆรัตนัง โอสถัง อุทธมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นสันตุปัทถวาสัพเพโรคา วูปสเมนตุเต เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม ทันทีติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพพิญโยหิติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชูปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคลานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกาสาธิ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังกา โกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหัง ปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโป สัตถุ โน ทีปัง กาเรเทโวสุโป เสธิ กิญจิ เทโว เย สโก ปะชัง ทัสมิง กิเนวา ทัตตาปิยัง กันตัง สาริปุตโต ภะวันตุเม อัปสิทธิลาภัง ชะนาย นะเย มะณีจินดา ปิยังจะ ธะนัง สัพเพชนา พหูชนา ปิยังมะมะ สิบเอ็ด สักกัตวา สักกัตวาพุทธรัตนัง โอสถัง อุทธมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสธินา นสันตุปัทถวา สัพเพทุกขา วูปสเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอทกัง อุตตมังวรัง ปริลาหูปสมนัง ธัมมเตเชนะโสธินา นสันตุปัทถวา สัพเพ ภยา วูปสเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตโนรัตนัง โอสถัง อุตตมัง วรัง อาหุเนยยัง ปาหุเนยยัง สังฆเตเชนะ โสธินา นสันตุปัทถวา สัพเพโรคา วูปสเมนตุเต เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ทันทีติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพ ภิญโญหีติ เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคลานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติสิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหัง ปัปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสถุ โนทีปัง กะเรเทโวสุโปเท ธิ กิญจิ เทโว เยสโก ปะชัง มัสมิงกินเนวา ทัตตปิ ยังกันตัง ปริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภังชนาเนนะเยมเนจินดาปิยังจะ ทนัง ทนัง สัพเพชเนชนาพหูชนาปิยังมะมะ สิบเอ็ด สัตต ตวาสกัตวา พุทธ รัตนังโอสถัง อุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวุปสะเมนตุเต สกัต วาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริ ลาหูปสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวุปสะเมนตุเต สกัตวา สังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพโรคา วุปสะเมนตุเต